ดูภาพอากาศแผนที่อากาศในเช้าวันนี้เลยครับภาพแผนที่อากาศมาครับ นะครับดูจากภาพแผนที่อากาศนี่เป็นสีแดงมาสองวันต่อเนื่องกันแล้วนะครับ
โอ้โห
ภาพนี้เนี่ย ถ้าถ้าไปดูภาพเมื่อวานนิดหนึ่งได้ไหมแผนที่เมื่อวานน่ะทีมงานครับแผนที่เมื่อวานวันที่สิบสองมีนาคมนี่นี่นี่ของเมื่อวานนะฝนดูนะ
ก็แดงๆเถือกๆแต่ว่าก็คล้ายๆใกล้เคียงหน่อยนะคะ
อยู่ พื้นที่ภาคเหนือนี่เกือบจะทุกจังหวัดเลยเรียกว่าทุกจังหวัดนะถ้าไม่นับกำแพงเพชรนะ
ค่ะ
นะครับภาคเหนือแล้วก็มีสีแดงอยู่ที่พะเยาน่านนะครับแล้วก็เชียงรายเห็นไหม เป็นหงอนไก่อยู่ข้างบนแล้วก็สีเหลืองก็อีสานตอนบนตั้งแต่บึงกาฬอุดรธานี นะครับ หนองคายเลยนะครับแล้วมาเพชรบูรณ์พิษณุโลกตากเนี่ยไล่ขึ้นไปทั้งภาคเลยทีเดียวนะครับทีนี้พอมาเป็นภาพของวันนี้
ค่ะ
นะครับภาพของวันนี้นี่ภาพนี้ครับ ภาพนี้เนี่ยอีสานตอนบนนี่เหลือเฉพาะที่น่าจะหนองคายอยู่นิดหนึ่งเนาะ นะครับตรงนั้นนะแล้วก็ มาจังหวัดเลยนะครับแล้วก็ทั้งหมดก็เป็นพื้นที่ภาคเหนือทั้งภาคนะ นะครับมีทั้งสีแดงแล้วก็สีเหลืองนะครับส่วนภาคกลางไปภาคตะวันตกถึงกาญจนบุรีลงมาราชบุรีมาสุพรรณบุรีนะครับมาพื้นที่ใกล้เคียงและไปทางตะวันออก นะครับตั้งแต่ฉะเชิงเทราจันทบุรีตราดระยองชลบุรี นะครับพื้นที่โซนนี้ทั้งหมดเป็นพื้นที่สีเหลืองนะครับที่มีฝนตก นะครับลงมาในเช้าวันนี้
สีแดงก็คือบริเวณพื้นที่ที่เสี่ยงภัยสูงนะสีเหลืองบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลาง
ครับ ใช่ ครับเราดูของเมื่อวานผลของเมื่อวานนิดหนึ่งนะครับที่มีลูกเห็บตกลงมานะครับโดยเฉพาะที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่าน นะครับทีมงานขอภาพ
อืม
จาก ข่าววันนี้ที่น่านหน่อยนะครับ
ไว้ขออภัยนะ
นี่นะภาพนึงเห็นอย่างนี้เลยไม่ใช่ว่าเขาไปตากอะไรทั้งสิ้นนะ ไม่ใช่ตากพืชไร่นะแต่นี่คือลูกเห็บที่ตกลงมานะลูกอย่างให่ญ่เลยนะ
เป็นลูกเห็บเป็นลูกเห็บใช อืม
นะครับอันนี้ต้องขอบคุณทางคลิปของเขาด้วยนะที่เห็นนะครับถ้ามีเสียงนี่ก็จะเห็นว่าเสียงลงมาลงหลังคาเนี่ย
ค่ะ เสียงมัน เหมือนซ่าๆเหมือนเหมือน
อืมปัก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 เลย
ค่อนข้างจะแรงเนาะ
ครับ
อืม
เนี่ยที่ร่วงลงมาที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่านเมื่อวานนี้นะครับ
ค่ะ
นะอันนี้ก็มาตามนัดหมายที่กรมอุตุนิยมวิทยาเขาพยากรณ์เอาไว้นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเขาก็พยากรณ์เอาไว้ว่าภาคเหนือแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่ตากอุตรดิตถ์เอ่อถ้าแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่ตากเนี่ยอันนี้เป็นพื้นที่สีแดงวันนี้ สีเหลืองก็มีอุตรดิตถ์สุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ส่วนอีสานที่เป็นพื้นที่สีเหลืองก็มีเลยหนองคายนครราชสีมาภาคกลางก็ตั้งแต่ลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยานครปฐมสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครรวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล ภาคตะวันออกก็มีที่นครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ก็ภาพก็จะเป็นอย่างนี้ทีนี้ถ้าถ้าดูเนี่ยเมื่อวานแดงกับเหลืองนะครับหลายพื้นที่เหนือกลางนะครับพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่สีขาวเลย
ค่ะ
จะมีเหลืองอยู่นี่ตึงที่จันทบุรีกับตราดเท่านั้นเองที่มีการคาดการณ์ไว้ในวันพรุ่งนี้นะครับถ้าดูจากภาพนี้นะ
อืม เดี๋ยวต้อง มาอัปเดตกันอีกทีพรุ่งนี้
อ่าเนี่ยจากภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้ นะครับพรุ่งนี้เนี่ย
ค่ะ
พื้นที่สีแดงสีเหลืองก็จะหายไปเหลือแต่ สองจังหวัดทางตะวันออกเท่านั้นเองนะครับ อ่าทีนี้มาดูลูกเห็บในเช้าวันนี้หน่อยครับภาพที่เชียงใหม่
อยู่ตรงเชียงใหม่เนาะ
นะครับเชียงใหม่นิวส์นะครับเขารายงานในเช้าวันนี้นะครับ
ค่ะ
ลูกเห็บที่อมก๋อยครับเนี่ยนะน้องฝนนะ
โอ้โห
โอ้อย่างกับน้ำแข็งยูนิตเลยนะ
โอ้
ฮะ
เอาน้ำแดงมาราดไหม
น่าลองดูอยู่ อยากจะลองว่ามันสะอาดไหมอยากจะลองดูว่าคืออย่างนี้ก็ได้เนี่ยเนาะคือเราลองเอาเนี่ยดูเอาเป็นก้อนๆเนี่ยนะล้างทำความสะอาดสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ลองไปใส่แก้วดู
<laughs> โอ้ยกล้าทานเหรอพี่
แล้วพอมันละลายไม่ไม่สิเราเราลองต้องการทดสอบพิสูจน์ไง
อ๋อว่ามันจะเป็นยังไงใช่ไหม
เออพอมันละลายปั๊บเนี่ยน้ำเนี่ยมันจะเป็นยังไง
อ๋อ มันจะแบบดูเป็นความเป็นกรดเป็นด่างยังไงใช่ไหม
อ่า มันฝุ่นมันดำมันอะไรยังไงไหมเนี่ยนะถ้าเราพอเรามันละลายเสร็จปั๊บแล้วมันเกิดสะอาดใสแจ๋วเลยนะเออนี่ว่าไปอย่างหนึ่งจะทำอย่างที่เธอว่าได้เอาน้ำแดงใส่
อ๋อ โอเค อ่า
แต่ว่าถ้าพอละลายมาเสร็จปั๊บโอ้โห มันเป็นสีดำมันมีฝุ่นมันมีสิ่งปนเปื้อนอันนี้ไปทำอย่างที่เธอว่ามาว่าไว้ไม่ได้นะครับ
ไม่กล้าละ ใช่ค่ะเอออันนี้ก็
นะฮะ อันนี้ในเช้าวันนี้นะดูลูกใหญ่อยู่เหมือนกันนะ
ใหญ่ อ่ะถ้าเกิดวัดจากฝ่ามืออ่ะ
เด็กนี่ เห็นว่าเด็กนี่สนุกกันเลยอ่ะ
เหรอ
อืม
เออมันก็
นั่งเล่นเขวี้ยงปลาใส่กันสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงใจกันไปเลยอ่ะ
มันเหมือน ดูแล้วคล้ายๆน้ำแข็งแห้งอะเนาะ
เออ
อืม
นะครับก็อยากให้ตกลงทุกวันแต่ว่าไม่อยากให้ทำให้เกิดความเสียหายนะ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าทางเหนือนี่อาการยังน่าเป็นห่วงสำหรับเรื่องของ ค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า